ดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้น้ำไหลแต่เช้า เพราะว่าแดดแจ่มดีขนาด แต่ว่าก็มีลม ได้ใส่เสื้อแขนยาวคือเก่า ลมหนาว บรรยากาศยามเช้า ทุ่งนา ปล่อยน้ำหลายมื้อนี้ สิให้มันล้นลง กบก็ว่าแต่เห็นน้ำเด้ เตรียมตัวสิไปทันที <laughs> หม่องขาดโจ่งโป่งเจ้งเป้งอยู่ บ่ทันได้เฮ็ดจั่งใด เซาให้อาหารล่ะ ปลาก็เซาให้ กบก็เซาให้ มาหากินเอง แดดแฮง น้ำเลยไหลแต่เช้า ชมบรรยากาศยามเช้า น้ำบ่อึดบ่อยาก มื้อนี้นกนางแอ่นคือบินมาแต่เช้า ท้องฟ้าสวยงาม น้ำเต็มสระเลย ไหลตลอดเบิดมื้อเบิดเว็น ผู้ใดอยากมานั่งเล่นก็มาเด้อพี่น้อง กาแฟก็ยังขายเหมือนเดิม มานั่งกินกาแฟอยู่สะพานก็ได้ ลมอ่อนๆ มาอาบน้ำ มาเล่นน้ำสาก็ได้ แต่ว่าหั้นสิขุ่นแหน่จักหน่อย หั้นเป็นตาม่วนเด้ล่ะเนาะ สำหรับเด็กน้อยว่า หม่องนี้ก็สิบ่เลิกปานใด สำหรับหม่องอยู่โค้งก็เลิกแหน่อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่